โอ้ ครับป่านี่ ป๊าด เห็ดระโงก เห็ดระโงกยักษ์ พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ สองดอกนี่แกงอิ่มเด้อครับเด้อ กินผู้เดียว อุ้ย ดอกบักใหญ่ระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลืองก็ดอกใหญ่ครับป่านี่ ครับ ก็สวัสดีตอนสายครับผม สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับ ช่วงเช้าๆ นี่ฝนตกนะครับ ก็เลยได้ขึ้นมาสายครับ สายมาแดดออกพอดี พี่น้องครับผม เอา เดี๋ยวสิขึ้นไปนี่เนาะครับเนาะ ป่าฮกนี่ครับ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ ติดตามลุ้นนำกันนะครับ พ้อเห็ดระโงกเหลืองครับผม ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งมันเปื่อยแล้ว จักดอก ดอกเดียวนะครับผม นี่บ่เอา เอาแต่ขานี่ครับผม เกิดน้อยแท้ อุ้ย พ้อแล้วพี่น้องครับผม ป๊าด เห็ดระโงก เห็ดระโงกยักษ์ พุ้นน่ะ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่ง กำปั้นผมน้อยเลยนะครับผม ป๊าด <laughs> สะออน พี่น้องครับผม นี่ใหญ่คักแท้ โอ้โห สองดอกนี่แกงอิ่มเด้อครับเด้อ กินผู้เดียว อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้ดอกน้อยกว่าหมู่นะครับ นี่ขนาดดอกน้อยเด้เนี่ย โอ้โห สามดอกครับหม่องนี้ อุ้ย พุ้น ไข่มันครับผม ไข่หนึ่ง นี่ครับผม เป็นไข่ก็มี อุ้ย สองไข่ สองไข่ครับผม สองไข่ นี่ระโงกขาวปกติดอกมัน <laughs> ส่ำนี้ครับ หม่องหนึ่งนี่ใหญ่โพด เห็ดผึ้งนกยูงครับผมนี่ หัวแดงๆ อยู่นี่ ดอกหนึ่ง กำลังเกิดบ่นี่ครับนี่ เกิดเป็นหมู่นี่เนาะ นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูงครับผม เห็ดผึ้งนกยูงครับผม เฮ้ย สองดอกตัวนี้ นี่ ดอกใหญ่ครับ โอ้ย กำลังงามดอกนี้ นี่ ดอกใหญ่ๆ มีอีกบ่แถวนี้ มันมักเกิดเป็นหมู่นะครับ แต่ว่าลางเทื่อก็บ่มีหมู่ พ้ออีกดอกหนึ่งนะครับผม ออกห่างแท้ นี่ฮะ โดนพ้อดอกหนึ่งเด้อครับเด้อ เหลือบ่ค่อยหลายนะครับ ดอกหนึ่งครับผม ต้อยขายาวอันนี้ โอ้ย อันนี้บ่นะครับ แต่ดอก เห็ดผึ้งครับผม สองดอก ออกจั่งใดเห็ดผึ้งก็ได้ ห่างๆ ครับผม นี่แกงหวานดีนะครับเนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองอันนี้ มีอีกครับผม เหลือง สองดอก อีกดอก ดอกน้อยมัน พ้ออีกดอกหนึ่งครับผม อู้ย อยู่ใต้ต้นไม้พุ่นครับ อุ้ย ข้างต้นไม้นี่ ดอกใหญ่เลยครับ โอ้โห ป่านี่ ดอกยักษ์ๆ พู้นน่ะ กำลังงามครับผม กำลังสิบาน แนมเห็นอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ ฮอยเพิ่นเก็บนะ นี่ เนี่ย เหลืออยู่อีกดอกหนึ่งขึ้นมาใหม่ ดอกเดียวนะครับ พ้ออีกดอกหนึ่งครับผม กำลังโผล่จากใบตอง นี่ ก็น่าสิได้แกงพอดี เห็ดระโงก เห็ดระโงกดอกใหญ่ครับป่านี่ เอาละครับ พ้อเห็ดระโงกเหลือง ดอกบักใหญ่เลยครับผม สองดอก สามดอก อู้ อุ้ย หลายดอกอยู่ พู้นน่ะ อุ้ย หักแล้วครับผม พุ้นงามๆ เลยครับ เอาดอกนี้ก่อนครับผม อุ้ย ดอกบักใหญ่ระโงกเหลือง ดอกนี้ล้มปางงาง เห็ดระโงกเหลืองกับดอกใหญ่ครับป่านี่ เอาแต่ขานะครับผม งามๆ ครับ เอา ได้แกงแล้วครับผม บาดนี้ พู้นน่ะ งามๆ อุ้ย พุ้นดอกหนึ่ง อยู่ข้างทางบ่มีคนเห็นนะครับ ดอกใหญ่ ข้างหนทางครับผม ตั้งโกโด โอ้ แต่พอจะหาหกดอกเนาะ รุ่นนี้นะ คือบ่มีหมู่ซั่นเด้ เห็ดระโงกก็ได้ หม่องละดอก อาจจะเบิดแล้วครับ ดอกเดียว พ้อเห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งเขา นี่ ดอกเดียวนะครับ นี่เห็ดเผิ้งเขาใหญ่ครับผม นี่เลย พ้ออีกแล้วครับผม หัวเหลี่ยมๆ อยู่นั่น เฮ้ย นี่ อ๋อ นี่ก็แม่นนี่ สองดอกครับผม พุ้น ขายาวนะครับผม ใบไม้หนา พุ้นน่ะ ขา สองดอกครับ เดี๋ยวเลาะไปอีกจักหน่อยนะครับผม เก็บมาได้เลาะอยู่ข้างทางนะครับ ข้างทางหม่องคนบ่ค่อยเข้า คนมองข้ามนะครับ โอ้ย แต่นั้นก็หกแท้ อ่ะ ก็สิได้อวยกลับแล้วครับผม ไปทางหน้าพุ้นมันหก ไปได้บ่ โอ้ ไปบ่ได้ดอกครับ อ่ะ ออกจากป่ามาแล้วครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ สวยเติบแล้วครับ เห็ดก็มีอยู่ห่างๆนะครับเนาะ ที่เฮาได้ก็พอได้อยู่พอได้กินนะครับผม พอได้แกงใหญ่ๆอยู่นะครับ เก็บมาได้อยู่แถวทางล่างนะครับ ย่างอ้อมเขาลูกหนึ่งนะครับผม ขึ้นอีกทางแล้วก็ลงมาอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ อ้อมเขาลูกใหญ่ๆพอดี แต่ว่าเห็ดก็บ่หลายปานใด มีอยู่ห่างๆนะครับผม อ่ะ สรุปผลงานกันครับผม นี่เห็ดที่เฮาได้ อุ้ย ละโงกมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ มาได้อยู่แถวๆทางล่างทางขึ้นนะครับผม ย่างขึ้นเทิงสันดอยพุ้นบ่มีเห็ดนะครับ ได้เห็ดผึ้งบ่กี่ดอก นี่มาได้อยู่ทางล่างนี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองก็ดอกใหญ่ครับผม พุ้นนะ เห็ดจุ่มใหญ่ๆนะครับผม เท่ากำปั้นเลย ได้แกงหม้อใหญ่ๆอยู่ครับผม เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งเหลืองได้นิดหน่อยครับผม ได้บ่หลายนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม พอได้แกงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอได้อยู่พอได้กินเนาะครับเนาะ เห็ดออกห่างๆครับผม น่าจะเริ่มวายแล้วครับ สำหรับเห็ดละโงกนะครับ ออกมาหลายมื้อนะครับผม อ่ะ คลิปหน้าก็อาจจะได้ไปเบิ่ง สำรวจเบิ่งป่าอื่นนะครับผม บ่รู้ว่าออกบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวป่านี้ก็มื้ออื่นก็คือสิหายากแล้วครับ นี่ มาเล็มช่วงใกล้วายครับผม ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ นี่ย่างอ้อมเขาแล้วครับผม อ่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ